อ่าคันนี้เป็น Mitsubishi แอล สองร้อย Strada นะครับ สี่ประตูตัวนี้เขาจะเรียกว่า Grandis ครับ Grandis ตัวนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ลูก รูปทรงก็เรียบๆครับ สีก็แบบบรอนซ์เงินไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะครับ เปลี่ยนแม็กดูอารมณ์เป็นรถบ้านใช้งานธรรมดา มันติดตรงที่ว่ามันได้ตั้งปี สองพันห้า เลยเหรอ ปี สองพันห้า นี่คือตัวสุดท้ายของ body นี้นะครับ เมื่อย้อนไปปีที่แล้วยังไม่ได้เห็นปีอย่างนี้เยอะแยะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปี สองพันสอง สองพันสาม นะ แสดงว่ามันถึงรอบปล่อยรถออกมาแล้ว ได้ปี สองพันห้า นะครับ ตัวนี้ สภาพ ผมว่าเป็นรถบ้านใช้งานปกตินะครับ คงจะไม่สามารถ present เรื่อง ความต้องการอย่างอื่นได้มากไปกว่ารถที่เหมาะสมกับการใช้งานปี สองพันห้า สี่ประตูในราคา หนึ่งแสนสามพัน บาท หนึ่งแสนสามพัน บาทนะครับ ถ้า สนใจนี่ก็ หาติดต่อหาเจ้าของได้ครับ มีแต่งมาบ้างพอสมควรแต่งแบบว่าให้มันดูไม่ แย่ไม่ทรุดโทรมแต่ใส่ออกมาแล้วก็หล่อครับ เปลี่ยนไฟท้ายขาวแดง ปลายท่อเลดล้อแม็ก รัดยาง ไซส์มาตรฐานนะครับอ่า ก็รายละเอียดมีอยู่เท่านี้แหละครับ สนใจติดต่อหาเจ้าของก็ได้เลยครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้